คลิปวิดีโอความยาวประมาณหนึ่งนาทีชิ้นนี้เปิดเผยให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของชาวโรฮิงญาบนเรือลำหนึ่งที่ลอยลำอยู่กลางทะเลอันดามันใกล้กับจังหวัดภูเก็ตค่ะ ผู้คนบนเรืออยู่ในสภาพอิดโรย ส่วนหนึ่งนอนหลับ โดยคลิปนี้ถูกส่งมาจากนายรายิตอาลี ผู้ประสานงานช่วยเหลือชาวโรฮิงญาในประเทศไทย และน่าตกใจว่าคลิปนี้มีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ด้วยหลายคน นายรายิตให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS บอกว่าบนเรือลำนี้มีชาวโรฮิงญามากกว่า สองร้อย คน ทั้งหมดเดินทางมาจากประเทศบังคลาเทศ ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน จนถึงเวลานี้รวมเกือบ ยี่สิบ วัน แต่ไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าปลายทางของผู้เดินทางกลุ่มนี้จะไปอยู่ที่ประเทศไหนค่ะ นายรายิตยืนยันว่าจากการประสานงานกับคนบนเรือสถานการณ์น่าเป็นห่วง เพราะว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเริ่มเจ็บป่วยจากการขาดน้ำขาดอาหารและตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่เรือลอยลำอยู่มีชาวโรฮิงญาทยอยเสียชีวิตบนเรือแล้ว สิบแปด คน ล่าสุดเสียชีวิตวันนี้ สี่ คน เป็นเด็ก สอง คน เป็นผู้หญิง สอง คน และศพบางส่วนถูกโยนลงทะเล เพราะว่าเริ่มเน่าเปื่อย นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยเพิ่มอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่ขาดน้ำและอาหารค่ะ
ตายไปประมาณสิบแปดคนครับ
สิบแปดคนสิบแปดคนที่ตายพร้อมกันเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ไม่จะตายตายวันนี้ตายไปสองเอ่อสี่คน วันนี้มีผู้หญิงสองคนเด็กตายไปสองคนครับ
อ๋อผู้หญิงสองคนเด็กสองคนใช่ไหมฮะที่เป็นที่ตายวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะเขาเริ่มเสียชีวิตตั้งแต่วันไหนแล้วอะครับที่ทยอยเริ่มเสีย
น่าจะประมาณเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยตายไปประมาณประมาณประมาณสิบกว่าวันแล้วครับ ตายมาเรื่อยๆตายมาประมาณสิบกว่าวัน
อืมแล้วตอนนี้ศพอยู่ที่ไหนครับ
น่าจะพวกเขาบอกว่าอยู่บนเรือมีประมาณประมาณเจ็ดแปดคนน่าจะเขาก็จะทิ้งหมดแล้วล่ะ น่าจะเขาทิ้งหมดอ่ะ
อืมก็คือทิ้งลงทะเลเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นายรายิตอ้างว่าได้พูดคุยกับคนที่อยู่บนเรือลำนี้นะครับบอกว่ามีเรือลำหนึ่งเคลื่อนเข้ามาใกล้คล้ายๆจะเป็นเรือของเจ้าหน้าที่แต่ปฏิเสธให้การช่วยเหลือครับเบื้องต้นได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น นะครับว่าจะเข้าไปช่วยเหลือแล้วแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเข้าช่วยเหลือเมื่อไหร่ เบื้องต้นตอนนี้มีผู้ป่วยเพิ่มนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนส่วนใหญ่ขาดน้ำและอาหารครับ
มีมีคนที่มีอาการแบบว่า อาการหนักไหมฮะแบบหมายถึงว่าเริ่มเริ่มป่วยเริ่ม
เขาบอกอาการหนักอาการหนักประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบกว่าคนล่ะ มีการทหารมาประมาณสิบวัน น้ำไม่เดิม น้ำไม่มีเดิม น้ำแล้วก็มีมีการทหารมาสิบวัน ประมาณสิบสองวันแล้วบอก
อืมเออมีบนเรือมีทั้งหมดกี่คนครับที่มาตั้งแต่แรก
มีสองร้อยเขาบอกว่าสองร้อยกว่าคนครับ เขาบอกว่าสองร้อยกว่าคนครับ
สองร้อย สองร้อยกว่าคน เสียชีวิตไปแล้วสิบแปด
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับจุดที่เรือลอยลำอยู่กลางทะเลอยู่ในทะเลอันดามันนะครับห่างจากจังหวัดภูเก็ตไม่ไกลมีรายงานว่าวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการศรชลภาคสามได้รับรายงานจากไตเรือครับว่าพบเรือผู้อพยพลอยลำอยู่กลางทะเลจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือด้านอาหารครับ
อีกจุดหนึ่งที่อาจจะยืนยันได้ว่าสถานการณ์ของชาวโรฮิงญาและกระแสการอพยพน่าห่วง คือที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ประชาชนคนไทยและชาวเมียนมาส่งต่อภาพเยาวชนชาวโรฮิงญา สิบสาม คนในสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งหมดเสียชีวิตนะคะ และศพถูกทิ้งเอาไว้ริมถนน ระหว่างอำเภอละกูจังหวัดพะโค กับเขตติดต่อเมืองย่างกุ้ง ชาวเมียนมาบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจในรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ ระหว่างลักลอบเดินทางจากพื้นที่ชั้นในมายังชายแดนไทยเมียนมา ด้านจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อจะเดินทางผ่านประเทศไทยไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียค่ะ โดยตำรวจเมียนมาอยู่ระหว่างติดตามรถยนต์ที่นำศพชาวโรฮิงญาไปทิ้งริมทางและหลบหนีไป ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตตอนนี้ถูกนำไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลในเมืองย่างกุ้งค่ะ